หน่วยงานรัฐบาลตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มีแอปพลิเคชันทั้งหมด
อืม
สองพัน กว่าแอปพลิเคชัน ทุกคนก็ต้องการความสะดวกก็ดูลงทะเบียนเที่ยวคนละครึ่งไงททท
ค่ะ
เจ๊ง
อืม
ใช่ไหม
ให้ต้องให้โอกาสเขาก่อน
สิ่งที่เราไม่มีคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ คุณผู้ชมท่านนี้ถามว่าเรื่องแอปพลิเคชันของรัฐบาลนะเขารู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้เลยอะ
จริงผมจะเล่าความจริงให้คุณฟังเรื่องหนึ่ง
เล่าค่ะเชิญ
หน่วยงานรัฐบาลตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มีแอปพลิเคชันทั้งหมด
อืม
สองพัน กว่าแอปพลิเคชัน
ทำไมเรารู้จักนิดเดียวอะ
สองพันเจ็ดร้อย แอปพลิเคชัน
ค่ะ
แต่ละคนก็ทำของตัวเองขึ้นมาอุตลุด
ค่ะ
จริง เท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะ
ค่ะ
ต่างคนก็อยากทำแอปของตัวเอง
อืม
อ่าอ่าก็อย่างเงี้ยก็หน่วยงานนู่นนี่หน่วยนั้นกองนั้นกองนี้เรื่องเฉพาะนั่นเฉพาะนี่ ทุกคนก็ต้องการความสะดวกมันเขากำลังคิดแต่สิ่งที่เราไม่มีคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เราไม่มีแพลตฟอร์ม แบบประเภทใหญ่ๆอ่ะ
แบบ Big Data งั้นนะคะ
เขาพยายามจะทำไอ้ไอ้ไอ้ทางรัฐให้เป็นแพลตฟอร์มของรัฐบาลก็มีสำนักงานรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยเขากำลังกำลัง
ค่ะ
รวบรวบจะทำอะไรกันสักอย่างเอาเดี๋ยวไม่มีนะแพลตฟอร์มซื้อของเนี่ยเราไม่มีนะ ใช่ไหมถ้าเข้าเหมือนที่เราไปเข้าใน
อืม
Amazon เข้าใน อะไร
Lazada Shopee ทั้งหลาย
ลาซาด้า Shopee ช้อปแป้อะไรพวกนี้นะแม้แต่ที่เป็นบริการ service ที่เกี่ยวกับ รถยนต์ส่งของอะไรพวกนี้ก็เป็นของต่างชาติทั้งนั้นไลน์เงี้ยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เออไลน์ก็ต่างชาติ
อาจารย์เรามีแอปพลิเคชันนะเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐทำอะค่ะ แล้วเวลาที่เราโอ้เขาเปิดให้ลงทะบงลงทะเบียน คือคำถามคือเขาสงสัยอะว่าไอแอปต่างๆเหล่านี้ พวกนี้เขามีการประมูลงานหรือสั่งเป็นบริษัทเดียวกันหมด
มีมีมีไม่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 
แล้วเขาไม่มีค่าปรับเลยเหรอะคะเวลามันไม่เสถียรแบบเนี้ย
คือ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับสื่อโทรทัศน์นะคุณ
เป็นไงคะ
คุณดูดิมันทำข่าวเหมือนกันหมดทุกช่องเห็นไหมนะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้อีกระดับหนึ่ง อ่ะเนี่ยอันนี้คือความยาก
ค่ะ
ทำข่าวอย่างที่เห็นนะซ้ำๆกันนะเห็นนะเหมือนกันหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันแต่ว่าอีกระดับหนึ่งอ่ะมันต้องลงทุนทั้งคนทั้งสิ่งของทั้งอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันรัฐบาลมีมันควรจะทำได้แต่กว่าจะโอ้โหมันเตอะตะเตอะตะกว่าจะอาจารย์นี่ไอ้คนนั้นก็แย่งทำไม่ได้คุณอยากทำของตัวเองก็ดูลงทะเบียนเที่ยวคนละครึ่งไงททท
ค่ะ
เจ๊ง
อืม
ใช่ไหม
ให้ต้องให้โอกาสเขาก่อน
เจ๊ง เจ๊งอ่ะก็คนไปลงทะเบียนแล้วมันเจ๊งไง
ดิจิตอลวอลเล็ตอะสุดท้ายก็ไม่ได้มีนะ
อ้าวดิจิตอลวอลเล็ตทำเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ใช้อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ค่ะ
อ่ะก็ไม่ได้ทดสอบก็เราก็ไม่รู้ถ้าทดสอบจริงใช้งานได้ไม่ได้เราก็ไม่รู้
ก็นั่นน่ะสิ ก็มีคนประมูลงานไปได้แล้วอะ
ไม่เกี่ยวไอ้นี่
อาจารย์ถ้ารัฐมนตรี
เขาก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้
อ๋อเหรอคะ งั้นก็รอแล้วกันนะ